ข่าวอะไร
เห็นว่าวันนี้หวยออกใช่ปะล่ะ ขึ้นหิ้งไปแล้วแบบนี้ งั้นขอโชคขอลาภเลยก็แล้วกัน มาค่ะ
หิ้งแมว นางแมวกวัก แล้วก็โชว์หุ่นอย่างดีเลย เก็บตกเอ้ย อังจะขึ้นไปกวักอะไรเหรอ อัญเชิญลง หิ้งพระ ตกลงให้เอาพระลง ให้เองอยู่บนนู้นใช่ไหม เหรอ เอ้ย เอ้ย
ตกลงเอาพระลงหรือเอาแมวลงคะพี่
อื
อืม
ตกลงให้เอาพระลงแล้วเอาเองอยู่บนนั้นใช่ไหมเออหิ้งพระค่ะ
ม
ไม่มีพระ
เก็บตกนี่ชื่อแมวนะคะ
หิ้งพระแต่ไม่มีพระ
แมวบังอยู่
อืม
อ๋อแมวบังอยู่เหรอ
แมวบังอยู่
อ๋อ
เออแล้วนี่ขึ้นไปไม่ยอมลงลักษณะจะคืออยากจะขึ้นไปนอนอยู่บนนั้น เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลงมาเอาบ้านเลขที่เลยก็แล้วกันห้าเก้าทับหกค่ะ
อืม
ครับ
จบแล้วค่ะ
ไม่รู้ซะแล้วแมวตัวเนี้ย
อ่า
<laughs>
เนี่ยขึ้นไปตรงนั้นอันตรายที่สุดนะ
ทำไมคะ
งูเหลือมเนี่ยชอบขึ้นไปซุ่มอยู่บนตรงนั้นอ่ะอ่า
โอ้โหโอ้ยต้องคือต้องคานอ่ะ
อ่า
นี่นะ เดี๋ยวมาติดตาม